สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศิริธร ศรีเพชร ชื่อเล่นชื่อแป้ง อยู่ชั้น ปวช หนึ่งทับสองการบัญชี
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมนัสขวัญ พิลาจันทร์ อยู่ชั้น ปวช หนึ่งทับสอง การบัญชี เลขที่สอง วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง ความสัมพันธ์ระหว่างอาณาจักรสุโขทัยกับอาณาจักรต่างๆ หนึ่ง ความสัมพันธ์กับอาณาจักรล้านนานะคะ อาณาจักรล้านนาเป็นอาณาจักรไทยเพื่อนบ้านกับอาณาจักรสุโขทัย ทั้งสองอาณาจักรมีความสัมพันธ์ทางการเมืองและทางวัฒนธรรมค่ะ สมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช สุโขทัยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อขุนมังรายมหาราช แห่งอาณาจักรล้านนา และพญางำเมืองแห่งอาณาจักรพะเยา ในฐานะพระสหายร่วมสาบาน โดยทั้งสามพระองค์ได้ร่วมทำสัญญาสัมพันธไมตรีกันเมื่อ พศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการป้องกันการคุกคามจากพวกมองโกลที่ปกครองประเทศจีนอยู่ในเวลานั้น และเมื่อพ่อขุนมังรายมหาราชมีพระราชประสงค์จะสร้างราชธานีใหม่ที่เมืองเชียงใหม่ พ่อขุนมังรายได้เชิญพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และพญางำเมืองมาร่วมปรึกษาด้านการวางผังเมือง และการเลือกชัยภูมิสำหรับเมืองหลวงแห่งใหม่ ทำให้เมืองเชียงใหม่ ราชธานีของอาณาจักรล้านนามีรูปแบบการวางผังเมืองคล้ายกับสุโขทัยค่ะ พระสหายมหาธรรมราชาที่หนึ่ง หรือลิไทย พระองค์เอาพระทัยใส่และอุปถัมภ์บำรุงพระศาสนาเป็นอย่างมาก ทำให้ในรัชสมัยของพระองค์และสมัยต่อมา พระพุทธศาสนาในสุโขทัยมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก พระเจ้ากือนาแห่งอาณาจักรล้านนา ก็ได้นิมนต์พระสุมนเถระจากสุโขทัยให้ขึ้นไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาในล้านนานะคะ เมื่อ พศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เป็นผลให้ล้านนาได้รับรูปแบบลายมือไทยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ไปปรับใช้เป็นตัวอักษรล้านนาเรียกว่าอักษรฝักขาม ซึ่งเป็นตัวอักษรที่มีลักษณะยาว ซึ่งจะแตกต่างจากตัวอักษรพื้นเมืองของล้านนานะคะ ที่เรียกว่าอักษรธรรม ซึ่งเป็นตัวอักษรที่มีลักษณะกลม คล้ายตัวหนังสือมอญ สำหรับเมืองน่านในพระสมัยมหาธรรมราชาที่หนึ่ง สุโขทัยมีความสัมพันธ์อันดีกับเมืองน่าน เพราะพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งทรงอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงเมืองน่าน และเมืองน่านในสมัยพญาผากองได้ส่งกองทัพมาช่วยสุโขทัยรบกับอยุธยาเมื่อ พศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า การผูกมิตรกับเมืองน่านทำให้เมืองสุโขทัยมีความมั่นคงขึ้น และความสัมพันธ์ก็ดำเนินมาต่อด้วยดี ส่วนเมืองแพร่นั้นเคยเป็นเมืองในราชอาณาจักรสุโขทัย แต่ต่อมาได้ตกเป็นเมืองขึ้นของน่าน ในสมัยพระเจ้าติโลกราช เชียงใหม่ได้ยกทัพมาตีได้ทั้งเมืองแพร่และเมืองน่าน ทำให้เมืองแพร่และเมืองน่านกลายเป็นเมืองหนึ่งในอาณาจักรล้านนาสืบต่อมา ความสัมพันธ์กับอาณาจักรมอญนะคะ สมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ความสัมพันธ์ระหว่างสุโขทัยกับมอญเป็นไปด้วยดี โดยเฉพาะยิ่งเมื่อ เมื่อมะกะโทพระบุตรเขยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ได้ตั้งตนเป็นเจ้าเมืองมอตมะว่า นามว่าพระเจ้าฟ้ารั่ว เมื่อพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ และได้ทรงสารขออ่อนน้อมต่อพระพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เพื่อความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสุโขทัยกับอาณาจักรมอญ ทำให้สุโขทัยมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจ เพราะสุโขทัยอาศัยเมืองมอตมะเป็นเมืองท่าทางฝั่งทะเลอันดามันสำหรับติดต่อค้าขายทางทะเล กับดินแดนอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอินเดีย เปอร์เซีย และอาหรับ อาณาจักรมอญจึงอยู่ในฐานะเมืองขึ้นของสุโขทัยเรื่อยมา จนถึงสิ้นสมัยพ่อขุนรามคำแหง อาณาจักรมอญนะคะ ได้แยกตัวเป็นอิสระ แต่ก็ยังคงมีความสัมพันธ์อันดีกับไทย โดยเฉพาะด้านพระพุทธศาสนาในสมัยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง พญาลิไทค่ะ ได้ทรงนิมนต์พระสงฆ์จากมอญมาประจำพรรษาที่วัดในเมืองสุโขทัยด้วย สาม นะคะ ความสัมพันธ์กับอาณาจักรอยุธยา กรุงศรีอยุธยาได้รับการสถาปนาเมื่อพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ขณะนั้นตรงกับสมัยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง ต่อมาอาณาจักรอยุธยาพยายามขยายอำนาจทางการเมืองเข้ามาในอาณาจักรสุโขทัย โดยสมัยพระบรมราชาที่หนึ่ง หรือขุนหลวงพะงั่วค่ะ ได้ยกทัพโจมตีอาณาจักรสุโขทัยหลายครั้ง ในพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด พระมหาธรรมราชาที่สองต้องยอมอ่อนน้อม กลายเป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรอยุธยา พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด สุโขทัยแยกตัวเป็นอิสระแต่ประมาณ พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ก็ตกเป็นเมืองขึ้นของอยุธยาอีก ใน พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม พระมหาธรรมราชาที่สาม แยกตัวออกเป็นราชอีก สร้างความเข้มแข็งด้วยการปราบปรามหัวเมืองต่างๆ ให้เข้ามาอยู่ในอำนาจของสุโขทัยได้อีกครั้ง แต่หลังจากนั้นที่พระองค์สิ้นพระชนม์ใน พ.ศ. หนึ่งพันเก้ ร้อยหกสิบสอง ได้เกิดการแย่งชิงอำนาจกันเองระหว่างพระรามกับพระบรมปาล พระพระราชโอรสของพระมหาธรรมราชาที่สอง ทำให้อาณาจักรอยุธยาเข้าแทรกแซงทางการเมือง สุโขทัยจึงตกเป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรอยุธยา ในช่วงระยะเวลานี้ อยุธยาได้แบ่งอาณาจักรสุโขทัยออกเป็นสี่ส่วนคือ สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร และพระบาง หรือนครสวรรค์ค่ะ และในพ.ศ. สองพันหก พระเสด็จ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถแห่งอาณาจักรอยุธยา ซึ่งมีเชื้อสายราชวงศ์พระร่วงแห่งสุโขทัย หรือพระมารดาเป็นพระธิดาของพระมหาธรรมราชาที่สองค่ะ ได้เสด็จไปครองสุโขทัยที่เมืองพิษณุโลก สุโขทัยจึงเข้าร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งกับอาณาจักรอยุธยาตั้งแต่นั้นมาค่ะ สี่นะคะ ความสัมพันธ์กับลังกา ความสัมพันธ์ระหว่างสุโขทัยกับลังกา เป็นเรื่องพระพุทธศาสนาเป็นหลักค่ะ เพราะลังกาเป็นศูนย์กลางการเผยแผ่พระพุทธศาสนา นิกายเถรวาท เพราะสุโขทัยได้ส่งทูตไปพร้อมกับทูตของนครศรีธรรมราช เพื่อขอพุทธสิหิงค์ที่ลังกามาประดิษฐานไว้ที่สุโขทัยค่ะ ปัจจุบันพระพุทธสิหิงค์เป็นประดิษฐานอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรุงเทพมหานครค่ะ และในสมัยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพญาลิไทยนะคะ ได้โปรดให้พิมพ์รอยพระพุทธบาทของลังกามาประดิษฐานบนยอดของเขาสุวรรณกูฏในเมืองสุโขทัยด้วย นอกจากนี้พระมหาเถระศรีสัทธาราชจุลมณี ซึ่งเป็นพระนัดดาของขุนผาเมืองได้เดินทางไปศึกษาพระพุทธศาสนาที่ลังกาเป็นเวลาสิบปี เมื่อท่านเดินทางกลับได้อำนาจพระศรีมหาโพธิ์และพระบรมสารีริกธาตุเข้ามาประดิษฐานในกรุงสุโขทัยค่ะ ห้านะคะ ความสัมพันธ์กับจีน ความสัมพันธ์ระหว่างสุโขทัยกับจีนนะคะ ปรากฏหลักฐานในราชวงศ์หยวน เมื่อพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง นะคะ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง สิบเอ็ด ค่ะ ของพวกมองโก ความสัมพันธ์กับจีนมีลักษณะเป็นทั้งเรื่องทางการเมือง และการค้าในด้านการเมืองนั้น จักรพรรดิกุบไลข่าน ได้มุ่งขยายอำนาจ โดยส่งทูตมาเรียกร้องบรรณาการจากเมืองต่างๆ หากไม่ยินยอมนะคะ ก็จะส่งกองทัพเข้าปราบปรามและยึดครองค่ะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเกรงภัยคุกคามจากมองโก จึงทรงหาพันธมิตรเพื่อต่อต้านมองโกค่ะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชแห่งสุโขทัย พ่อขุนมังรายแห่งล้านนา และพญางำเมืองแห่งพะเยาร่วมกัน เพื่อประชุมเพื่อผูกมิตรภาพซึ่งกันและกันให้แน่นแฟ้นค่ะ การทำสัญญาพันธมิตรกันเมื่อพ.ศ. หนึ่งพัน แปดร้อยสามสิบ ตกลงจะช่วยเหลือกันถ้าถูกจีนรุกรานค่ะ จดหมายเหตุของจีนนะคะ ซึ่งบันทึกเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีน ระบุถึงความสัมพันธ์ของไทย สมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชกับจีน ตรงกับสมัยของพระเจ้ากุบไลข่าน หรือหงวนสีโจวฮ่องเต้ กษัตริย์ผู้มีอำนาจของจีน พระเจ้ากุบไลข่านทรงส่งคณะทูตจีนมายังสุโขทัยค่ะ และเชิญเสด็จพ่อขุนรามคำแหงมหาราชให้ไปเยือนเมืองจีนด้วย แต่หากพ่อขุนรามคำแหงมหาราชได้ส่งพระราชสารฉบับแรกไปถวายพระเจ้าหงวนสีโจวเพื่อเจริญสัมพันธไมตรี เมื่อพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยห้า ค่ะ ภายหลังสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช สุโขทัยกับจีนยังคงมีการติดต่อทางการทูตและการค้าในระบบบรรณาการกันต่อมาค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ จากความสัมพันธ์กับจีนทำให้คนไทยมีโอกาสได้เรียนรู้วิทยาการในการทำเครื่องสังคโลกค่ะ จนเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญ และยังได้ความรู้ด้านการเดินเรือจากทะเลของชาวจีนอีกด้วยค่ะ ก็จบแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ